งบประมาณเป็นก้อนน้ำแข็ง อาจารย์พูดถึงการใช้งบประมาณของโครงการต่างๆของภาครัฐยกตัวอย่างงบยกตัวอย่างโครงการเดียวโครงการสร้างถนนสิบล้านสมมุติ งบประมาณสิบล้านถ้าเทียบกับก้อนน้ำแข็งเวลาสร้างเหมือนกับเอาก้อนน้ำแข็งลอยน้ำ ทฤษฎีก้อนน้ำแข็งใครเรียนปริญญาโทนิด้าใครเรียนปริญญาโทจะทราบดีเกี่ยวกับเรื่องนโยบายและแผน มีวิชาหนึ่งเลยนะ Conflict of Interest เมื่อเอางบประมาณเท่ากับก้อนน้ำแข็งลอยน้ำไปเนี่ยระหว่างทางธรรมชาติของก้อนน้ำแข็งอยู่ใต้น้ำมันจะเยอะกว่าอยู่บนน้ำ ไอ้ที่อยู่ใต้น้ำนั่นแหละค่ะคือที่อะไรมันละลายไปตรวจสอบยากเขาเรียกว่า conflict of interest ตรวจสอบยากผลประโยชน์ทับซ้อนตรวจสอบยาก สิ่งที่ประชาชนจะได้รับคือก้อนน้ำแข็งที่อยู่บนน้ำ ถามว่ามันได้ครบสิบล้านไหม ประชาชนได้ถนนที่สร้างสิบล้านไหม ไม่ได้หรอกค่ะ ได้เท่าที่อยู่บนน้ำนั่นแหละเพราะฉะนั้นผลประโยชน์ทับซ้อนแบบนี้ล่ะค่ะที่การเมืองเขาอยากจะเข้ามาเป็น เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ทุก